สวัสดีครับ หลังจากมี user แล้ว เราจะมาแนะนำการฝากถอนคาสิโนออนไลน์ที่ปลอดภัยและทันสมัยที่สุดในตอนนี้ รับประกันการถอนถึงร้อยล้านบาท มีระบบฝากถอนอัตโนมัติ สามารถทำได้เองโดยไม่ต้องผ่านแอดมิน ใช้เวลาเพียง สาม วิเท่านั้น พร้อมทั้งแอดมินบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พร้อมแล้วมาฝากกัน เมื่อล็อกอินเข้ามาหน้าเว็บได้แล้ว เราสามารถกดฝากเงิน สอง กดเลขบัญชีของเรา เราจะเห็นเลขบัญชีของบริษัท กดคัดลอกเลขบัญชี แล้วสามารถฝากตามเลขบัญชีที่คัดลอกไว้ อย่าลืมตรวจสอบเลขและชื่อบัญชีให้ตรงกับหน้าเว็บด้วยนะครับ ขั้นตอนที่ สาม หากฝากเงินโดยใช้บัญชีที่ตรงกับที่สมัครไว้ ยอดเงินจะเข้าสู่บัญชีอัตโนมัติ เพียงเท่านี้เราก็พร้อมเล่นกันแล้ว รับเงินง่ายๆแค่คลิกเดียว หนึ่ง เรากดที่ถอนเงิน เลือกยอดถอน ขั้นตอนที่ สอง กดยืนยัน เป็นการเสร็จสิ้นการถอน ยอดเงินจะเข้าตามบัญชีที่เราสมัครไว้อัตโนมัติเลยครับ หากท่านใดสนใจติดต่อสอบถามได้ที่ แอท imibig มีแอดด้วยนะ imi Big พร้อมให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ขอบคุณครับ